สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาแกะกล่องของเล่นชิ้นใหม่เป็นเจ้ารถสปอร์ต แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์นะคะ Race Car นี่ ข้างกล่องมันเป็นสีเหลืองแต่มาเป็นสีแดงนะคะ นี่เลยมาพร้อมกับสิงสาราสัตว์ของเราเลย เดี๋ยวเรามาเปิดให้เขาแปลงร่างโชว์ดีกว่า อ้าว ใส่ถ่าน AA 3 ก้อนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลย อ้าว เปิดตรงไหน on ว้าว เฮ้ ยูเฮ้ย เฮ้ย มันต้องเป็นยังไงอะเย้ย แปลงหรือยัง ทุกคนมาลุ้นกันดีกว่า ทางเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแปลงตรงไหนตอนไหน เฮ้ย นี่คือจะแปลงแล้วใช่ไหม ว้าว อ้าว หรือว่าถ่านมันไม่แรงพอทุกคน มันไม่แปลงอ่ะ แปลงดิ ช่วยเราหน่อย ทำไมเจ้าไม่แปลง อ้าว ช่วยด้วย ทำไมเจ้าไม่แปลงร่าง แปลงดิ เฮ้ย มันจะเฟลหรือเปล่าคลิปนี้ ทำไมมันไม่แปลงร่าง เฮ้ย โอเคทุกคน เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนถ่านใหม่ให้เขาดีกว่าเนาะ ทุกคน นี่เราเปลี่ยนถ่านให้แล้ว แล้วมันก็แปลงร่างไปแล้วด้วย นี่เป็นหุ่นยนต์เลย Race Car ของเรา โอ้โห นี่มีพี่หมามาเล่นด้วย A dog นี่อุ้ยแปลงแล้วโคตรเท่เลย แล้วก็มีเจ้าคิงคองคอง โอ้ว้าว ทำไมมันน่ารักแบบนี้
Horse.
Zebra
Zebra.
Zebra โอเคอุ้ยมีเพื่อนเล่นเต็มไปหมดเลย โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย